เปิดการตั้งค่า คลิกการจัดการอุปกรณ์ คลิกดาวน์โหลดแอปรายงานบอส
คุณสามารถสแกนรหัส คิว อาร์
เพื่อดาวน์โหลดแอป จากนั้นสแกนรหัส คิว อาร์ เพื่อเข้าสู่ระบบ ป้อนรหัสผ่านบัญชีของคุณเพื่อเข้าสู่ระบบ
หลังจากเข้าสู่หน้าแรก
คุณสามารถดูระบบการรายงานอย่างง่าย ด้านบนคุณสามารถเลือกช่วงเวลาที่คุณต้องการดู คลิกที่แผนภูมิ คุณสามารถเลือกการวิเคราะห์รายงานที่คุณต้องการ
การวิเคราะห์กำไรจากการขาย คุณสามารถทราบต้นทุนและกำไรของสินค้า
อันดับโบนัสพนักงาน ใช้ได้กับอุตสาหกรรมความงามและเล็บ
การวิเคราะห์การบริโภคสมาชิก สามารถติดตามการบริโภคของสมาชิกได้
คลิกเพิ่มเติม
คุณสามารถดูรายงานสำหรับร้านค้าสมาชิก
และคลังสินค้าตามลำดับ รายงานการเข้าร่วม
ตรวจสถานะการเข้าร่วมประชุมของพนักงาน คลิกชำระเงินล่วงหน้าหรือถัดไป สามารถสอบถามรายงานการเป็นสมาชิกได้
เข้าสู่คลังสินค้า
คุณสามารถดูปุ่ม
รายงานการซื้อและการจัดส่ง